ทริปนี้ก็น่าจะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับวันนี้ผมจะเอาเวฟแต่งวิบากของผมเนี่ยขึ้นไปทดสอบขี่บนภูเขา ซึ่งหลังจากที่ผมทำเวฟคันนี้นะเครื่องน็อกไปนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของฝาสูบกับเสื้อสูบก็เลยไปฟิตเครื่องมาใหม่นะครับตอนนี้ก็ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้ก็จะเอารถขึ้นไปเทสบนภูเขาแถวบ้าน ซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูเขาเรียกว่าภาพวาดฝาผนังก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยไปนะ แต่ว่าอยู่แถวๆบ้านผมนี่แหละ แล้วก็จะไปสภาพนี่แหละ เพราะว่าถ้าเกิดรถมันมีปัญหาก็จะได้ซ่อมเลย วันนี้เปลี่ยนหมวกใช้ของ KYT โอเค ไปกัน
อย่างที่พูดไปในต้นคลิปนะครับ วันนี้จะขึ้นไปภูเขานะครับ เพราะว่าต้องการจะ run-in รถเวฟของผมนี่แหละ และจุดที่ผมจะพาไปวันนี้นะเป็นจุดที่ผมพยายามจะไปเมื่อปีที่แล้ว แต่ว่ารถเวฟคันนี้แหละ มันมีปัญหามันพังกลางทางซะก่อน แต่รอบนั้นผมโชคดีมากๆที่ผมไปกับชาวแก๊ง 4-5 คัน ก็เลยช่วยกันดึงถีบยันรถคันนี้ออกมาจากป่า รอบนี้ก็เลยอยากจะแก้มือแหละ เพราะว่าได้ทำการฟิตเครื่องซ่อมมาเรียบร้อยแล้ว ก็อยากจะเอารถไปลองอีกรอบนึง ซึ่งรอบนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตัวรถใช้งานได้ปกติ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่ารอบนี้ผมก็ไปไม่ถึงภาพวาดประวัติศาสตร์แห่งนี้นะเหมือนเดิมนะครับ คือหลังๆมาเนี่ยผมเลือกที่จะขี่รถเล่นแนวผจญภัยแนวขี่วิบากในแถวบ้าน เพราะว่าบ้านผมมันเป็นเขตชนบทที่ติดกับเทือกเขาภูพาน มันก็จะมีสถานที่ที่แบบนี้แหละอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องขี่รถไปไกลอะไรมากมายเนาะ แล้วก็วิธีสำรวจเส้นทางต่างๆ เกือบจะทั้งหมดผมเลือกใช้วิธีการเข้าไปกดดูใน Google Map ซึ่งใน Google Map เนี่ยใครที่ไปเช็คอินในจุดไหนเขาก็จะ record ไว้ใช่ไหม แล้วบางจุดเช็คอินเขาก็จะใส่รูปภาพเข้าไปด้วย ซึ่งตัวภาพวาดก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในจุดที่ผมเข้าไปดูภาพแล้วผมก็ทึ่งอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยแถวบ้านเรามันมีอะไรแบบนี้ด้วย เมื่อ 3,600 ปีก่อน เคยมีคนอาศัยอยู่ในหุบเขาแห่งนี้ด้วย แล้วผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มจากอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กมันน่าสนใจมากๆ เพราะว่าจากข้อความที่ผมอ่านเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นภาพวาดโบราณอายุมากกว่า 3,600 ปี ตัวภาพวาดก็จะเป็นคนตัวใหญ่ๆที่ยืนกางแขนกำลังจะทำอะไรบางอย่าง แต่ว่าที่น่าสนใจคือตัวศีรษะของภาพวาดรูปใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบผมบ๊อบ คือแค่นี้มันก็น่าสนใจแล้วใช่ไหม แล้วนอกจากนี้ถัดลงมาก็คือเป็นคนจำนวน 8 คนยืนเรียงแถวกันต่อแถวกันน่ะ แล้วก็ทำลักษณะคล้ายๆกับเต้นหรือฟ้อนรำหรือทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเพื่อสนับสนุนคนตรงกลางให้ทำพิธีหรือคารวะหรือบวงสรวงหรืออะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ คือแค่รู้แค่นี้ผมก็สนใจแล้วเนาะ แล้วก็พยายามที่จะไป ซึ่งรายละเอียดในคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ส่วนเส้นทางของวันนี้ผมเลือกใช้เส้นทางจากอำเภอวาริชภูมิบ้านเกิดของผมเนาะไปยังอำเภอส่องดาวก็อยู่ติดกันนี่แหละระยะทางก็ประมาณ 20-30 กิโลเมตรก็ต้องผ่านบ้านปทุมวาปีเนาะขึ้นไปทางเข้าอุทยานแห่งชาติแต่ว่าผมก็จะเลี้ยวขวาก่อนถึงด่านเข้าอุทยานนะครับโดยผ่านอ่างเก็บน้ำที่สวยงามแห่งนี้คือมันสวยจริงๆนะจะเป็นอ่างเก็บน้ำชันสูงฝั่งด้านหลังของอ่างเก็บน้ำก็จะเป็นเทือกเขาสูงใหญ่และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทุ่งนาสีเขียวสวยงาม จุดนี้นะเมื่อก่อนผมชอบมานั่งเล่นประจำแต่หลังๆมามันแล้งนะครับน้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่จนมาถึงปีนี้แหละ ต่อมาก็ผ่านอ่างเก็บน้ำอีกแห่งหนึ่งนะครับก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยบ้านแพงก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำที่อยู่บริเวณบ้านถ้ำติ้วซึ่งบ้านถ้ำติ้วเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็ทำเป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมเนาะโดยมีการทำโฮมสเตย์แล้วก็พยายามผลักดันให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าก็ไม่ได้รับความสนใจมากอย่างที่ควรนะครับแต่ว่าธรรมชาติต่างๆก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะแล้วก็ขี่รถผ่านหมู่บ้านขึ้นไปยังบริเวณตีนเขานะฮะโดยเส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางลูกรังและมีโคลนเล็กน้อยเพราะว่าในช่วงวัน2วันที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกนะครับรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาธรรมดาหรือแม้แต่รถเก๋งผมว่าก็มาได้แน่นอน แล้วพอขี่ไปเรื่อยๆป่าก็จะเริ่มรกทึบขึ้นทึบขึ้นถนนก็จะเริ่มชันผิวถนนก็อาจจะมีหลุมจากน้ำเซาะน้ำไหลบ้างซึ่งจุดนี้ถ้าเกิดเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาก็จะสะดวกมากกว่า แล้วก็บางจุด รถเก๋งอาจจะเริ่มผ่านยากแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่เขตของอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับถ้าเกิดข้ามตรงนี้ไปก็จะเป็นเขตอุทยานเนาะ เมื่อกี้ก็ขี่รถมาเรื่อยๆนะครับความเร็วที่ใช้ก็ 40-50 นะฮะไม่ได้ขี่เร็วมากมายอะไรนะ นี่ก็คือหลักเขตนะครับนี่ก็คือป้าย สำหรับมาตรการต่างๆนะฮะเพราะว่าเขาป้องกันไฟป่าเนาะ
หลังจากผ่านตรงป้ายที่บอกว่าต่อไปนี้จะเป็นเขตอุทยานจุดนี้ขึ้นไปถนนก็จะเริ่มไม่ดีแล้วนะครับแต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาก็ยังมาได้นะไม่จำเป็นต้องยางหนามยกสูงอะไรรถเก๋งอาจจะมาไม่ได้แล้วแต่รถกระบะยกสูงอะไรพวกนี้ก็ยังมาได้นะครับแล้วก็ภูมิประเทศแถวนี้ก็ สีเขียวสวยนะครับเป็นธรรมชาติที่ไม่ถึงกับเป็นป่ารกทึบน่ากลัวแต่ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากๆแต่โดยปกติแล้วบริเวณแถวนี้ไฟจะไหม้ทุกปีก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตัวป่ามันไม่ได้รกทึบมากป่ามันจะโปร่งโล่งเย็นสบายแล้วก็เหมาะในการขี่รถเล่นเป็นอย่างมากเส้นทางก็ไม่ได้โหดหินอะไรมากมายซึ่งจุดนี้ก็จะมีเส้นทางธรรมชาติที่เดินขึ้นไปยังวัดถ้ำพวงได้คือวัดถ้ำพวงก็จะอยู่ข้างบนถัดจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็จะมีจุดชมวิวพวกลานมันปลาหรือว่าจุดอื่นๆให้ได้ท่องเที่ยวเช่นกัน
ขี่รถมาได้สักพักนะครับมาเจอจุดชมวิวที่แสนจะสวยงามอยู่ข้างหลังนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะ นี่ไง วิวที่แสนจะสวยงามต้องซูมเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเห็นก้อนหินใช่ไหมแล้วก็เป็นวิว อยู่ด้านล่าง ตรงปลายขอบฟ้านู่นนะฮะ แล้วก็เจอ ดอกไม้สีเหลืองนะครับ แล้วก็แถวนี้ก็จะเป็น ต้นไม้ แปลกๆนะครับนี่ เป็นต้นไม้ที่ไม่สูงมากนะเป็นถนนตัดผ่าน ตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนลานอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกัน
ส่วนรถเวฟที่ผมใช้เนี่ยจริงๆผมก็ใช้มา20 กว่าปีแล้วนะครับเป็นรถคุณแม่ซื้อไว้ใช้เองนะแต่ว่าต่อมาพี่สาวผมก็รับมรดกต่อไปเอาไปใช้ตอนพี่สาวผมเรียนมหาลัยเนาะและต่อมาก็เป็นมรดกตกทอดมายังผมซึ่งตัวรถเองเนี่ยผมฟิตเครื่องมาแล้วถึง3 รอบแต่ว่ารอบล่าสุดเนี่ยมันพังจริงๆนะครับซึ่งรอบก่อนหน้านี้นะคือผมต้องการให้รถมันแรงขึ้นเนาะก็เลยไปเพิ่มขนาดของลูกสูบแล้วก็ทำแคมชาร์ปแต่รอบนี้นะก็คือตายจริงๆนะครับเพราะว่าผมเอารถคันนี้นะเอาไปใช้มันเกินขอบเขตไปหน่อยนะฮะหลักๆก็คือเอามาขี่ลุยนี่แหละก็เลยทำให้รถมันพังไวถ้าเกิดขี่ปกติธรรมดามันก็คงไม่พังเร็วขนาดนี้ และหลังจากที่ผมขี่รถมาได้สักพักหนึ่งผมก็มาเจออ่างเก็บน้ำที่ มันสวยมากนะครับจุดนี้นะมีชื่อว่าอ่างเก็บน้ำห้วยหาด
หลังจากที่ขี่รถในป่าอยู่พักใหญ่ๆเลยตอนนี้ก็ออกมาจนถึงที่ลุ่มแล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำด้วยซึ่งจุดนี้สวยมากๆเลยนี่เดี๋ยวซูมให้ดูกันตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนสปริงเวย์นะครับและจุดนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่แสนจะสวยงามนะครับนี่ สวยมากๆเลยเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็ข้างบนตรงนู้นนะครับก็จะเป็น วัดถ้ำพวงนะครับ ส่วนจุดนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำ ผมเคยมาจุดนี้ครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ามันแล้งตอนนั้นนะแต่ว่าวันนี้ดูสิครับ น้ำเต็มเลยแล้วก็ น่ากลัวด้วย <laughs> ดูสิก็จะมีพวก ไม้ต้นไม้เนาะที่มันยืนต้นตายกลางน้ำแบบนี้นะฮะ
ซึ่งบอกเลยว่าความรู้สึกแรกคือเฮ้ยมันสวยแบบหลอนๆเพราะว่าอย่างที่เราเห็นก็คือมันจะมีพวกต้นไม้ที่มันยืนต้นตายใช่ไหมผืนน้ำด้านล่างให้ดูดำมืดเหมือนมีตัวไคจูหรืออะไรบางอย่างอยู่ใต้น้ำนะครับก็ให้ความรู้สึกที่สวยปนกับความหลอนอยู่เหมือนกัน
ขี่รถมาได้สักพักนะครับก็มาถึงนี่ทางแยก เห็นไหมเอ่ยป้ายข้างหลังเนี่ย นี่ก็คือทางเข้า ภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ก็เดี๋ยวจะเลี้ยวรถเข้าไปตรงนี้แหละระยะทาง2 กิโลเมตร ขี่รถเข้ามาได้พักหนึ่งนะครับผมมาเจอเส้นทางที่มันเป็นอย่างนี้นะนี่เพื่อนๆมันจะเป็นหลุมเป็นร่องลงไปอย่างนี้ เนี่ยก็คือเส้นทาง เก่านะครับเส้นทาง ดั้งเดิมเส้นทางสมัยแต่ก่อนเนาะ มันจะเป็นหลุมแบบนี้แหละเป็นร่องน้ำด้วยแล้วก็เวลาหน้าแล้งมันก็จะกลายเป็นถนน นี่ ทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีถนนแบบนี้แล้วส่วนมากเขาก็จะทำถนนให้มันสูงใช่ไหมมันจะได้ไม่เป็นคลองน้ำ คือผมเคยเห็นถนนแบบนี้นะตั้งแต่สมัยยังเด็กนะครับปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าที่นี่ทางเข้าไปยังภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์ที่ส่องดาวที่สกลนครยังมีถนนแบบนี้อยู่
แล้วผมก็ขี่รถต่อไปนะครับแล้วก็พยายามจะหาทางไปยังตัวภาพวาดประวัติศาสตร์นี่แหละแล้วก็เริ่มลึกเข้าไปในป่าขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากถนนที่มีรถผ่านประจำก็เริ่มแคบลงแคบลงแล้วก็สุดท้ายกลายเป็นทางเดิน
มาจนสุดทางแล้วนะครับ แต่ว่าหาไม่เจอ เข้ามาในป่าลึกมากนะครับจนต้องจอดรถไว้ข้างล่างนู้นฮะแล้วก็เดินสำรวจ มันมีทางสลับซับซ้อน ไปมานะครับผมก็เลย ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ทริปนี้ก็น่าจะ มาไกลได้ สุดเท่านี้นะฮะ เพราะว่า เราไม่เคยมานะครับผมมาคนเดียวเนาะมันก็เลย ไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนไง มันจะเป็น ภาพวาดอยู่ ก้อนหินนะครับอยู่ผนังก้อนหิน ก้อนหินใหญ่แต่ว่าตอนนี้ผมมองไปมันก็มีก้อนหินเต็มไปหมดเลย ก็ไม่รู้ก้อนไหนเหมือนกัน แล้วก็ช่วงนี้มันก็เป็น เพิ่งหมดหน้าฝนใหม่ๆนะครับก็เลย ก็เลยมีหญ้าขึ้นฮะทีนี้ก็แบบ ไม่รู้อยู่ไหนเลย <laughs> เกือบจะบ่าย 4 โมงแล้วนะครับดูบรรยากาศ ค่อนข้างวังเวงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะจากถนนเข้ามาบอกว่า2 กิโลตอนนี้ก็ขี่มา2แล้วก็รวมหลงด้วยน่าจะมี 5-6 กิโลแล้วด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมหาทางออกไปจากที่นี่ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปนั่งสรุปกัน
ซึ่งยอมรับนะว่ายิ่งขี่เข้าไปยิ่งรู้สึกขนลุกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนต้องจอดรถแล้วก็เดินสำรวจว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงต่อไปทางไหนต่อเพราะว่าถึงตัวป้ายเขาจะบอกว่าเข้ามาทางเส้นนี้แหละ2 กิโลแต่เอาเข้าจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภาพวาดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของก้อนหินเพราะว่าจากที่ผมค้นหาข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะอยู่ในหินก้อนหนึ่งที่มีความสูงประมาณ12 เมตรกว้างอยู่ประมาณ17 เมตรซึ่งเท่าที่ผมมองไปเนี่ยมันมีแต่ก้อนหินประมาณนี้แหละเยอะนะครับก้อนหินที่ใหญ่เท่าบ้านเท่าวัดเนี่ยซึ่งผมก็ไม่แปลกใจว่าทำไมคนยุคก่อนเนี่ยเขาถึงเลือกทำเลนี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ทั้งอ่างเก็บน้ำที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นะที่มันมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นภูเขาที่อุดมสมบูรณ์เช่นกันมีของป่ามีสัตว์ป่าและยังมีก้อนหินที่มีลักษณะเหมือนบ้านหลายๆก้อนทำให้พื้นที่นี้ไปเป็นพื้นที่สลับซับซ้อนและอยู่สูงคือมันดูปลอดภัยอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่ามีข้าศึกหรือมีชนเผ่าอื่นๆเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ได้เปรียบในการปกป้องตัวเองคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าจุดที่ผมอยู่เนี่ยอาจจะเคยเป็นชุมชนที่รุ่งเรืองมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นแค่ครอบครัวเล็กๆเข้ามาอาศัยอยู่แล้วก็มาวาดรูปอันนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมแต่จากความรู้สึกที่ผมรับรู้ได้เนี่ยผมรู้สึกว่าป่าแห่งนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ซึ่งในคลิปนี้ก็ไม่เจอภาพวาดที่ว่าเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไว้รอบหน้าคงต้องมีการแก้มือใหม่อย่างแน่นอนแต่ว่ารอบหน้านี่ผมจะไม่พลาดแน่นอนผมจะตั้งใจมาตั้งแต่เช้ากับชาวแก๊งด้วยจะได้ไม่หลงคนเดียว <laughs> แล้วก็ถ้ามันต้องหาว่าอยู่ตรงไหนก็จะได้มีเวลาเยอะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ